นิทานเรื่องฉันรักอาหารไทย ในเมืองที่มีชีวิตชีวาอย่างกรุงเทพมหานคร น้องกรอาศัยอยู่กับครอบครัวที่เขารัก กรเป็นเด็กน้อยที่ชอบผจญภัย ขี้สงสัยและกระตือรือร้นที่จะลองสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ สิ่งหนึ่งที่เขาชอบเป็นพิเศษคืออาหารและเขาโชคดีมากที่ได้อาศัยอยู่ในประเทศที่มีประเพณีการทำอาหารที่เป็นเอกลักษณ์อันยาวนานแบบนี้ เช้าวันเสาร์ที่สดใสพ่อกับแม่ได้ชวนกรไปเที่ยวในเมือง และพวกเขาอยากจะแนะนำให้กรรู้จักกับอาหารไทยที่หลากหลายที่พวกเขาชื่นชอบตั้งแต่สมัยเด็กๆ
มาเริ่มที่อาหารเช้ากันก่อนเลย
แม่ของเขาพูดแล้วพาเขาไปที่ร้านขายโจ๊ก
ว้าว มันอุ่นและอร่อยมากเลยครับแม่
เขาอุทานและรู้สึกถึงความละมุนของเนื้อโจ๊กที่แพร่กระจายไปทั่วทั้งปาก ต่อมาคุณพ่อได้แนะนำร้านขนมครกโบราณที่มีเนื้อกรอบนอกนุ่มใน กรเฝ้าดูขณะที่แม่ค้าเทส่วนผสมลงในกระทะร้อนอย่างเชี่ยวชาญ
ว้าว กลิ่นหอมและหน้าตาน่ารับประทานมาก ผมขอชิมหน่อยนะครับ
เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาก็เดินทางเพื่อชิมอาหารกันต่อ สำหรับมื้อกลางวันพวกเขาแวะที่ร้านผัดไทยที่ริมแม่น้ำ กรเฝ้าดูเชฟผัดเส้นจันทร์ในกระทะที่ใส่กุ้ง เต้าหู้ และถั่วงอกอย่างชำนาญ
นี่คือผัดไทยที่ดีที่สุด
กรพูดได้อย่างเต็มปากหลังจากได้ลิ้มรสชาติของผัดไทยจานนี้ ในช่วงบ่ายพวกเขาแวะที่สวนสาธารณะที่มีส้มตำรสเด็ด ร้านเจ้าประจำขายอยู่ พ่อแม่กังวลเรื่องความเผ็ดนิดหน่อย แต่กรก็ตั้งใจว่าจะลองเขาชิมคำเล็กๆ พร้อมกับข้าวเหนียว
มันเผ็ด แต่ผมชอบมาก
กรพูดแล้วยื่นมือไปชิมอีกคำหนึ่ง จุดสุดท้ายของพวกเขาในวันนี้คือตลาดกลางคืนและพวกเขามาที่ร้านอาหารตามสั่ง พวกเขาสั่งต้มยำกุ้งรสเผ็ดร้อน กรชอบน้ำซุปหอมๆที่ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด และกุ้งฉ่ำๆ
ผมคิดว่าต้มยำกุ้งคือของโปรดของผม
ขณะที่พวกเขาเดินทางกลับบ้าน พ่อแม่ของกรถามเขาว่าเขาคิดอย่างไรเกี่ยวกับอาหารไทยต่างๆที่เขาลองในวันนี้ เขารู้สึกมีความสุขและภูมิใจที่ได้เป็นคนไทย โดยรู้ว่าอาหารของประเทศเขาไม่เพียงแต่อร่อยเท่านั้น แต่ยังเป็นสิ่งพิเศษสำหรับเขาอีกด้วย คืนนั้นขณะที่กรผล็อยหลับไป เขาฝันถึงอาหารอร่อยๆที่เขากินมาและอื่นๆอีกมากมายที่เขาจะได้ค้นพบ เขารู้สึกมีความสุขและภูมิใจที่ได้เป็นคนไทย โดยรู้ว่าอาหารของประเทศเขาไม่เพียงแต่อร่อยเท่านั้น แต่ยังเป็นสิ่งพิเศษสำหรับเขาอีกด้วย